Life Radio. Life is worth caring and sharing.
เวลาเข้าพรรษาเนี่ยมันจะมีพิธีกรรมสำคัญของพระทำอยู่สองอย่างคือวันเข้าพรรษากับวันสุดท้ายที่เราเรียกกันว่าวันออกพรรษาเนี่ยจริงๆโดยวินัยท่านเรียกว่าวันมหาปวารณาวันออกพรรษาเนี่ยสองวันสองวันเนี้ยมีความสำคัญวันแรกคือวันที่เราตั้งจิตอธิษฐานตั้งใจว่าจะจำพรรษาที่ไหนแล้วก็ใช้เวลาสามเดือนในการเรียนรู้ร่วมกันให้เต็มที่พอวันสุดท้ายออกพรรษาเนี่ยพระพุทธเจ้ามีพุทธพุทธบัญญัติให้พระเนี่ยทำสังฆกรรมอย่างหนึ่งเรียกว่ามหาปวารณาแปลว่าเป็นการเปิดโอกาสให้พระที่อยู่จำพรรษาฝึกตนเรียนรู้อย่างที่ว่าเมื่อกี้ตั้งใจจะเรียนรู้กันมาสามเดือนเนี่ยเห็นว่าใครมีข้อบกพร่องตรงไหนมีอะไรที่ยังไม่เหมาะไม่สมก็ให้มาตักเตือนบอกกันไม่ว่าจะพรรษามากบอกพรรษาน้อยก็ได้พรรษาน้อยบอกพรรษามากก็ได้เป็นประเพณีเป็นวินัยของพระเลยนะอาตมาคิดว่าอันนี้ก็เป็นอีกหลักการหนึ่งที่เราน่าจะเอามาประกอบในกระบวนการฝึกฝนพัฒนาชีวิตของเราอย่างที่ยกตัวอย่างเมื่อกี้ว่าคุณพ่อคุณแม่คุณลูกเราก็มาตกลงกันเออพรรษานี้เราจะฝึกอะไรกันดีใครจะพัฒนาชีวิตตรงไหนใครจะปรับปรุงอะไรแล้วเราก็ให้กำลังใจกันแล้วเราก็เปิดโอกาสกันว่าในระหว่างเนี้ยถ้าใครเห็นว่าอะไรที่เป็นข้อที่ควรจะแก้ไขปรับปรุงก็เปิดโอกาสให้บอกกล่าวในที่ทำงานก็ได้เปิดโอกาสให้ได้มานั่งคุยกันบ้างไม่ใช่ว่าตำหนิจากบนลงล่างอย่างเดียวแต่ว่าเปิดพื้นที่ให้ทุกคนได้มาแชร์กันเป็นยังไงบ้างวันนี้เราเรียนรู้อะไรจากการทำงานใครเห็นข้อบกพร่องตรงไหนอยากจะพัฒนาปรับปรุงเพิ่มเติมบ้างบรรยากาศของการเรียนรู้พัฒนาเนี่ยมันก็จะงดงามแล้วก็เป็นมิตรเป็นความสุขไม่ใช่เรียนรู้อย่างอึดอัดไม่ใช่เรียนรู้อย่างถูกบังคับกดดันแต่เราจะเรียนรู้เติบโตไปด้วยกันอย่างมีความสุขนี่คือวิถีชีวิตชาวพุทธที่เราจะเรียนรู้และพัฒนาชีวิตนะตั้งจิตอธิษฐานทำความดีให้เต็มที่ทำไปแล้วก็ชื่นชมตัวเองด้วยตรงไหนไม่ดีก็ปรับปรุงถ้าอยู่ร่วมกันเป็นสังคมก็บอกกล่าวส่วนดีก็ให้กำลังใจกันส่วนไม่ดีก็ตักเตือนกันด้วยไมตรีถ้าเราขยายภาพนี้เป็นสังคมใหญ่เช่นในประเทศของเราเราก็ช่วยกันคิดเมื่อมีปัญหาอะไรเกิดขึ้นในสังคมเราก็ช่วยกันคิดแก้ปัญหาใครมีความรู้มีความสามารถอะไรก็มาช่วยกันบอกมีอะไรที่ดีที่จะต้องช่วยกันปรับปรุงให้ประเทศนี้ดีขึ้นเราก็มาตั้งใจร่วมกันที่จะช่วยกันทำคนละไม้คนละมือแล้วเมื่อทำแล้วตรงไหนดีเราก็ให้กำลังใจกันตรงไหนไม่ดีใครที่ทำอะไรผิดพลาดเราก็บอกเตือนกันด้วยไมตรีแล้วเราก็รับฟังกันเอามาคิดเอามาปรับมาปรุง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สังคมมันก็จะค่อยๆดีขึ้น การเรียนรู้การพัฒนาทั้งในระดับปัจเจกบุคคลก็เติบโตด้วย แล้วในสังคมที่อยู่ร่วมกันก็จะเกิดสันติและเกิดความเจริญด้วยเจริญพร
Life Radio. Life is worth caring and sharing.